ฮัลโหลทุกคนกลับมากันอีกแล้วกับเกม Minecraft กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น One Chunk วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น challenge หรืออะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเหนื่อยกับการเล่น challenge แล้วช่วงนี้เริ่มเบื่อแบบการเล่น challenge แล้วอะเรามาหาอะไรเล่นแบบชิลๆกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ได้เจอแบบนี้นะก็คือ One Chunk นั่นเอง ซึ่ง One Chunk เนี่ยมันไม่ใช่ One Chunk แบบ1 biome ธรรมดานะ เพราะว่าข้างล่างนี้ถ้าเราลงไปเรื่อยๆ น่าจะมีแบบว่า Nether หรือว่า The End ต่างๆ ที่มันอยู่ข้างล่างนะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเล่นนะ เอาล่ะ เราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วอะเอามาทำที่ขุดก่อนแล้วกัน ที่ขุดเอาหินมาสักประมาณ 6 ก้อนแล้วกัน เอาไว้ทำอันนั้นอะทำที่ขุดแล้วก็ ขวานทำขวานแม่ โอเค ได้ขวานมาแล้วก็ตัดไม้เพิ่มเลยครับผมเท่าที่ดูก็โหไม้มันมีไม่ค่อยเยอะเลยอะไม้มันมีจำกัดอะทุกคนเราต้องใช้แบบระมัดระวังแล้วตัดไม้ครับผมเราจะได้เยอะแค่ไหนอะไม้มันมีแค่นี้แต่ผมตัดบ้านได้อยู่อันนี้ในกล่องมีอะไรเนี่ยว้าวอะไรวะเนี่ย obsidian โอ้โหของเต็มเลยอะขอเก็บก่อนแล้วกันเอาล่ะก็คือเราได้อันนี้มาใช่ไหม iron nugget ก็เอาไอ้ iron nugget เนี่ยกลายเป็นเหล็กธรรมดาเอามารวมกับ flint and steel เลยแล้วกันโอเคทำประตูไว้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องไปในนรกอยู่แล้วอ่ะเราทำไว้เลยดีกว่าให้จุดไฟไปเลยครับเฮ้ยข้างบนนี้มีทองว่ะเดี๋ยวค่อยขุดทีหลังแล้วกันผมหาวิธีลงข้างล่างดีไหม น่าจะดีครับถ้าผมหาวิธีลงไปข้างล่างได้ขุดทางนี้ไหมเอาทางนี้เลยแล้วกันโอเคเริ่มขุดกันเลยดีกว่าแล้วที่ขุดทองที่เราได้มามันคืออะไรเนี่ย Unbreaking 3เฮ้ยดีอยู่นะเนี่ยโอเคตอนนี้ขอขุดเป็นทางลงเป็นบันไดก่อนนะลืมบอกไปเลยทุกคนเป้าหมายก็คือการฆ่ามังกรนั่นเองเพราะว่า One Chunk นี้น่าจะ มีอะไรอ่ะอะไรวะเขาเรียกอะไรประตู portal ป่ะใช่ข้างล่างสุดน่าจะมีประตู portal นะทุกคนโคตรขุดเร็วอ่ะทุกคนดูสิอ้าวขุดเร็วโคตรเฮ้ย ชั้นล่างแล้วอ่ะลงไปยังไงดีอ่ะไม่มีบันไดแฮะเราทำบันไดยังไงดี ลงแบบนี้เลยแล้วกัน จุ๊บโอเคทำทางขึ้นไปนะเฮ้ยผมได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะข้างหน้านี้มีซอมบี้เยอะแน่เลยเสียงซอมบี้เต็มเลยโอ้ my god อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาโอ้โว้โว้เหล็กเต็มเลยเราใช้ทองขุดเหล็กได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ว่ะใช้หินขุดไม่เป็นไรหินขุดก็ได้อุ้ยแต่มันมืดมากเลยอ่ะมี torch ไหมในตัวผมไม่มี torch ว่ะเอ้ยตรงนี้มีถ่านอยู่ขอขุดถ่านแป๊บเผื่อทุกคนไม่เห็นไงเอาถ่านมาทำเป็น torch เฮ้ยคุณผู้ชมข้างล่างนี้เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วอ่ะ หรือว่าไอเสียงซอมบี้มันเป็นกรง spawn ข้างบนนั่นวะเนี่ยโอ้ยเจอเพชรผมคิดว่าไอเสียงซอมบี้นั้นน่าจะเป็นของกรง spawn นะเอาล่ะมาขุดเหล็กกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปหากรง spawn เนี่ยผมขอแบบชุดเกราะเหล็กเต็มก่อนแล้วกันถึงค่อยไปสู้กับ monster เอาเหล็กสักประมาณ24ก้อนนะเพื่อทำชุดเกราะให้เต็ม เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอ่ะทุกคนในนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยมีเหล็กอยู่มีอานม้าแล้วก็ string เฮ้ยอันนี้มีประโยชน์อยู่โอเคได้เหล็กมา20กว่าก้อนขอขุดเพิ่มสักนิดนึงเอาเลยครับผมมีเหล็กอยู่ประมาณ30กว่าก้อนแล้วนะผมคิดว่าผมกลับขึ้นไปเลยดีกว่าแล้วก็ทำชุดเกราะให้เต็มมาสู้กับพวกซอมบี้เมื่อกี้โอ้โหเสียงแบบดังมากเลยเมื่อกี้กลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาแล้วทำเตาเผาเลยขอทำเตาเผาแป๊บนึงโอเคได้เตาเผามางั้นก็ เอาเหล็กเลยแล้วกันที่เราได้มานี่ไง30กว่าก้อนจัดไปเลยโอเคระหว่างนี้ก็ผมขอนอนหน่อยนะนอนหน่อยนอนโอเค นอนแล้วฝันดีครับจึ๊บตื่นมาผมลืมคิดเรื่องอาหารเลยอ่ะเราไม่มีอาหารหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องฆ่าพวกนี้นะ โอ้ยแต่มันจำเป็นอ่ะไม่ค่อยมีอาหารเลยขอตีหน่อยนะเพื่อนขอโทษอุ้ยจ้าโอ้ย ขอโทษนะเพื่อนแต่มันต้องกินน่ะเตาเผานี้เอาไว้เผานี่เอาไว้เผาเนื้อเผาเนื้อเฮ้ยรู้สึกเหมือนถ่านผมไม่พอแฮะผมต้องไปขุดเพิ่มอ่ะถ่านโอเคเอาเหล็กที่เหลือมาทำเป็นอันนี้เลยดีกว่าทำที่ขุดเหล็กแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นเพชรใช่ไหมพอดีเลยครับผมจะลงไปพอดีเลยแล้วก็ทำไมเมื่อกี้เราไม่ขุดถ่านมาเยอะๆเลยวะเนี่ยถ่านจะได้มา 6-7 ก้อนว่ะกี่เพชรอยู่แถวนี้นี่ไงเพชรโอ้โหเพชรเต็มเลยอะเพชรกี่ก้อนวะเนี่ย2 3 4 5 6 ก้อนว่ะเอา6ก้อนนี้ไปทำอะไรดีผมคิดออกละผมเอาไปทำขวาน3ก้อนเอาไว้ทำอะไรดีขอไว้ก่อนแล้วกันขอขุดนี้ก่อนเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนแบบว่าเหมือนอะไรอะซองโฮชั้นข้างล่างเป็นเฮ้ยเป็นซองโฮแล้วอะทำไมเร็วขนาดนี้เลยมันไม่มีชั้น Nether หรอผมคิดว่า Nether น่าจะต้องไปที่ประตูนั้นน่ะโอเคงั้นเราเตรียมของอะไรให้พร้อมแล้วก็ไป Nether กันเลยดีกว่ากลับไปข้างบนแบบหนึ่ง <laughs> เรายังไม่เคลียร์กับไอ้เจ้ากรง spawn ของซอมบี้เลยอ่ะขอขึ้นไปก่อนแล้วกันนะเหล็กเราได้ยังเนี่ยเผาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนี่ไงได้มาเยอะเลยครับทุกคนโอเคเอาเหล็กที่ได้มาทำเป็นชุดก่อนเลยชุดเกราะนี่ชุดเกราะครบเซตแล้วก็ทำเป็นขวานที่เหลือก็เอาเป็นที่ขุดเลยแล้วกันเกียรติคราฟแล้วอ่ะโอเคถังน้ำจำเป็นสิ่งนี้อาหารผมนี่ไงอาหารเอาเพิ่มแล้วกันอาหารไม่พองำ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 เอ้ยลุงขายอะไรอ่ะลุงไม่ขายอะไรเลยอ่ะผมอยากซื้ออาหารอ่ะมีไหมไม่น่ามีนะโอเคสิ่งที่เราต้องเคลียร์ก็คือไอ้กรง spawn อ่ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนี้เลยได้เวลาขุดลงไปว่าผมไม่กลัวอะไรหรอกผมไม่น่าจะตายนะว่าตกตายจังเลยอ่ะ ว่าตกตายมากเลยหวังว่าอุ้ยเสียงดังหวังว่าจะไม่มี skeleton นะเต็มเลยโอ้โห เยอะมากเราน่าจะทำมีดมานะจะตีแบบวงกว้างไงขวานมันตีแรงก็จริงมันแบบตีทีละตัว เฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยอะ อย่าเพิ่งเกิดสิ อย่าเพิ่งเกิดนะ อย่าเพิ่งเกิดวางทอสก่อนเลยอย่าเพิ่งเกิดนะโอเคในกล่องก็มีเหล็กว่ะ แต่ก็ไม่รู้อะว่าเอาเหล็กไปทำอะไรดีช่างมันก่อนแล้วกันต่อไปต่อขึ้นไปผมว่าเราได้เวลาไปนรกแล้วครับทุกคนแต่ว่าไม่มีอาหารเลยอะเอาอาหารเพิ่มไก่อันสุดท้ายเผาไปโอเคงั้นระหว่างรอไก่ก็ไปนรกกันเลยดีกว่าเฮ้ยเข้ามาในนรกแล้วเฮ้ยนรกวันช้างเหรอเนี่ย <laughs> จริงปะเนี่ยใช่มันคือนรกวันช้างว่ะ เฮ้ยเทวันช้างก็วันช้างวะลงไปเลยแล้วกันปุ๊จุ๊บเฮ้ย magma cube ลงไปเฮ้ยข้างล่างมีอันนั้นน่ะ มี blaze ผมไม่มีเกราะไม่มีโล่แฮะทำโล่แป๊บทำโล่ไงวะลืมนี่ไงทำโล่แบบนี้ตรงนี้แย่ได้โล่มาแล้วเราได้เวลาลงไปแล้ว <laughs> จะไหวไหมเนี่ยเหมือนลงไปยังดงของมันเลยโอ้โห โคตรเยอะ ก็ไม่หวั่นหรอกยิงมาสิกันอยู่ ยิงเอ้ยโหโดนไฟได้ไงเนี่ยโอ้ยไม่ drop นะไอตัวข้างล่างอย่านะ นี่แน่แล้วก็ฟันมาเลยได้มา1อัน let's go ครับทุกคนได้มาตั้ง1อันเฮ้ย blaze อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยนายไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะกลับมากลับมากลับมาสิเพื่อน <laughs> ไอ้นั่นลงไปแล้วใช่ไหมน่าจะลงไปแล้วนะ โอเคเรารอตรงนี้เกิดแล้วกัน ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะมี3อัน3อันน่าจะขาดอีก5อันนะไม่ใช่5อันดิเมื่อกี้ IDN มันผมเห็นเหมือนว่ามันใส่ไว้แล้วว่า2อัน งั้นเราเอาแค่เฮ้ยลองแปลรูปแป๊บนึงเอาแค่อีก2อันแล้วกันปุ๊บอุ้ยติดไฟผมตายไหมเนี่ยผมจะตายไหมผมไม่ตายว่ะ ตายไปดิโอเคงั้นเอ้า เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ผมคิดว่ามัน drop อ่ะ เอ้าผมเผลอไปขุดแล้ว ตั้งมันละกันเดี๋ยวค่อยเสกออกมาได้เวลากลับสู่โลกปกติของเรากันเลยดีกว่าโอ้โหแต่เซ็งมากๆเลยอ่ะตี3ตัวไม่ drop สักอันหนึ่งโอ้โหแย่มากกลับไปยังโลกของเราเลยดีกว่าอย่าเพิ่งยิงมานะแกอย่าเพิ่งโอ้ย เมื่อกี้มันยิงมาพอดีเลยอ่ะโอเคงั้นขอลงไปดูนะว่ามันต้องใช้กี่อันน่ะผมไม่ชัวร์แฮะลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ย silverfish ขอขุดก่อน โอเคในนี้มีของอะไรให้ loot ไหมเนี่ยเฮ้ยมี Enderman เกิดอยู่นี่ว่ะเฮ้ยเอ้า Enderman เกิดอยู่ก็ไม่บอกแต่เสียดายที่ผมเสกมาแล้วอ่ะงั้นเพื่อไม่การเสียเวลาไปกันเลยดีกว่า เราไปยัง DN ครับทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้เปล่าไม่มีอาหารเลยอะแต่ไม่รู้อะไปเลยแล้วกันไม่มีอาหารก็สู้ได้เฮ้ยทำไมมันต่อทางให้เราอย่างนี้เลยเหรอคืออะไรเนี่ยวันช้างโอ้โหวันช้างของจริง เฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย one chunk ของจริงนะเนี่ยโอ้ my god โหผม ไม่คิดไว้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้โอ้ งั้นเป็นแบบนี้ก็ง่ายเลยสิครับทุกคนมีแค่เสาเดียวอะดูสิเสาเดียวก็จัดการง่ายเลย พึจึ๊บพึจึ๊บแตกไปสิมังกรอยู่ตรงนี้เนี่ยมังกรเฮ้ยเมื่อกี้เรามีสตริงอยู่นี่หว่าเอามาทำเตียงได้แต่ขนแกะมีแค่4อันไม่น่าพอเฮ้ยอย่าเพิ่ง ผมตกโอ้ผมตกแล้วผมจะตายอย่าเพิ่งยิงมาอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนเราไม่มีอาหารด้วยเฮ้ยเรากินอะไรได้บ้างเฮ้ยมีเนื้อซอมบี้อยู่อุ้ยตกใจเนื้อซอมบี้อยู่พอกินได้พอกินได้วาร์ปกันรัวๆเลยอ่ะ เฮ้ยผมไม่มีที่เดินแล้วเนี่ยแล้วมังกรก็ยิงไม่หยุดเลยแหมผมจะสู้ไงวะเนี่ยลงก็ไม่ลงมาไม่ก่อนลงมาเถอะเพื่อนเฮ้ยมังกรลงมาแล้วทุกคนเฮ้ยมังกรลงมาแล้วมังกรลงมาแล้วมังกร ลงมาแล้วใช่ผมตายเลย ตายเฉยเลยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้โหไม่ทันท่ามังกรตายก่อนเลยมันสู้ยากด้วยมันมีแค่ชั้งเดียวอ่ะแล้วมันยิงไฟของมันมาผมก็ไม่มีที่เดินแล้วโอเคยังไงก็แพ้ก็แพ้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเจอกันครับผมบ๊ายบาย